ก็วันนี้นะคะก็จะมา present เรื่องเทคนิคการปรับเว็บไซต์แบบ SEO Onpage ด้วยเครื่องมือตรวจสอบ Onpage SEO Doctor นะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ SEO Doctor เราก็ต้องรู้ก่อนว่า SEO Onpage คืออะไร SEO Onpage นะคะ ก็คือเป็นการปรับโครงสร้างของเว็บไซต์ ให้เหมาะแก่การเก็บข้อมูลของ Search Engine ต่างๆ เช่นพวกชื่อโดเมน เนื้อหาคำอธิบายเว็บไซต์ การใส่เทค ของภาพ keyword ลิงก์ภายใน ก็คือเป็นการปรับแต่ง พวกโครงสร้างภายในทั้งหมดของเว็บไซต์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่พวก keyword ตำแหน่งต่างๆของเว็บไซต์ โดย ตัว Onpage เนี่ยจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำ SEO เท่านั้นจริงๆ SEO ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือ SEO Onpage กับ Off Page นะคะ ต่อมาเรามาดูว่า SEO Doctor คืออะไร ตัว SEO Doctor นะคะ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์หน้าเว็บไซต์ สำหรับ Onpage ว่าในหน้านั้นน่ะ มี ส่วนที่เป็น SEO Onpage ครบหรือเปล่าขาดอะไรไปบ้าง โดยเครื่องมือตัวนี้นะคะ ก็จะมีเป็นคะแนนบอกว่าในแต่ละหน้าเนี่ย เรามีคุณภาพของ Onpage เท่าไหร่นะคะ เพียงแค่เราคลิก คือไม่ต้องคลิกเข้าไปดู โค้ดของมันนะคะ แล้วก็ตัว SEO Doctor เนี่ยจะเป็น ส่วนเสริมของตัวเบราว์เซอร์ Firefox ก็คือจะมีแค่ ของ Firefox เท่านั้นนะคะที่ใช้ได้ ต่อมานะคะเรามาทำความรู้จักกับตัว SEO Score หรือคะแนนของ SEO นะคะ โดยตัว SEO Doctor เนี่ยจะมีเป็นคะแนน ในการทำ On Page ของเว็บไซต์นะคะ โดยจะมีคะแนนเต็มอยู่ที่ 100% นะคะ ก็คือเราสามารถตรวจสอบ ได้จากสัญลักษณ์รูปธงนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น ธงจะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบนะคะ ก็คืออันแรกจะเป็นธงสีเขียวนะคะ ก็คือ ในหน้านั้นน่ะเราจะได้ SEO Onpage 100 คะแนนเต็มนะคะ ก็คือเป็น สมบูรณ์แบบไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ส่วนอันที่2ก็จะเป็นธงสีเหลืองนะคะ ก็คือยังมีส่วนที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ อาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าในส่วนที่ 3 ก็คือเป็นธงสีแดงก็คือ มีส่วนที่ไม่ถูกต้องในการทำ SEO Onpage เยอะ เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือจะเป็นไอคอนขีดสีแดงนะคะ ก็คือในหน้าเพจนั้นอะยังไม่ได้ถูก index จึงไม่มีข้อมูลที่จะตรวจสอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ในการคิดคะแนนของตัว SEO Doctor นะคะ ก็จะมีในส่วนของการคิดคะแนนทั้งหมด 10 ข้อนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น Page Indexable นะคะ หรือหน้าจัดทำดัชนีนะคะ ก็คือเป็นการใช้ตัว SEO Doctor นะคะ ตรวจสอบว่าในหน้าเพจนั้นๆได้รับการ Index แล้วหรือยังนะคะ ซึ่งในปกติ ถ้าเกิดเราโหลดพวก template ต่างๆ ซึ่งเป็น template ฟรีมาใช้นะคะ มันก็จะมีโค้ดที่ใส่กันไว้ไม่ให้พวก Google มาเก็บ Index ของเรานะคะ ด้านล่างก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์จริงๆให้ดูนะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นตัว Meta Description นะคะ หรือคำอธิบายเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าในหน้านั้นเนี่ย เรามีการใส่พวก Meta Description แล้วหรือยังนะคะ โดยตัว Meta Description ก็จะเป็นคำอธิบายเนื้อหาของเว็บไซต์แบบสั้นๆนะคะ เพื่อให้ตัวคนที่เข้ามาอ่านเว็บไซต์เราเนี่ย ตอน search จาก Google นะคะ แล้วก็เจอคำอธิบาย แล้วอยากที่จะคลิกเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะคะ โดยที่ตัว Meta Description เนี่ยจะต้องมีพวก keyword ผสมอยู่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นส่วนของ H1 แล้วก็ H2 tag นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่า ในหน้านั้นมีการใช้คำสั่ง H1 แล้วก็ H2 tag แล้วหรือยังนะคะ โดยสำหรับ H1 tag นะคะ ทุกเว็บจะต้องมีเพื่อเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดของเว็บไซต์นะคะ โดยในแต่ละหน้าเนี่ยจะมี H1 tag ได้แค่ 1 จุดเท่านั้นนะคะ ห้ามมีมากกว่า 1 จุด ส่วน H2 เนี่ยสามารถที่จะมีมากกว่า 1 จุดได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะก็เป็นการใส่คำอธิบายของรูปภาพนะคะ ว่าภาพ ในแต่ละบทความเนี่ยรูปภาพนั้นเกี่ยวกับอะไร เพื่อเวลาที่ตัว robot มาเก็บข้อมูลไปนะคะ มันจะได้เข้าใจว่าภาพนั้นคือภาพที่เกี่ยวกับอะไรนะคะ อันที่ 5 นะคะก็จะเป็น SEO Friendly URL นะคะ ก็คือเป็นการตรวจสอบว่า URL ของหน้าเพจนั้น มีการใช้ URL ที่รองรับ การทำ SEO หรือเปล่านะคะ ก็คือ URL นั้นน่ะมีการใช้พวก keyword ของบทความนั้นๆ หรือหน้านั้นๆ ผสมอยู่หรือเปล่านะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจแก่ตัว คนที่จะเข้ามาอ่านแล้วก็ต่อตัวพวก robot ต่างๆ ที่เข้ามาเก็บข้อมูลด้วยค่ะ อันที่ 6 นะคะก็จะเป็น Title Tag นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อของหน้าเพจทุกเว็บไซต์นะคะ ซึ่งต้องมีเพื่อบ่งบอกว่าในหน้าเว็บไซต์น่ะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ โดย title น่ะควรมีตั้งแต่ 11 ถึง 70 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ควร เป็น title ที่เกี่ยวข้องกับ keyword ในหน้านั้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เป็น number of link หรือจำนวนของการเชื่อมโยงนะคะ ก็เป็นการตรวจสอบว่าจำนวนลิงก์ที่เชื่อมโยง ในหน้าหนึ่ง มีจำนวนกี่ลิงก์นะคะ โดยในแต่ละหน้านี่ควรมี จำนวนลิงก์ที่เชื่อมโยงออกไปนะคะ มากกว่า 100 ลิงก์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Page Rank 4 นะคะ ก็จะเป็น ค่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ของลิงก์ที่ไหลออกไปเว็บภายนอกนะคะ อันที่ 9 นะคะก็จะเป็น loading time หรือเวลาในการโหลดนะคะ ก็เป็นการตรวจสอบว่าเวลาในการโหลด หน้าเว็บเพจแต่ละหน้ามี เวลาในการโหลดนานกว่ามาตรฐานหรือเปล่า ถ้าเกิด มีเวลาในการโหลดที่นานนะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนสีแดงให้เรานะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือเว็บ Analytics นะคะ หรือการวิเคราะห์เว็บไซต์นะคะ ก็เป็นการตรวจสอบว่าในเว็บไซต์มีการใส่โค้ดของ Google Analytics หรือเปล่านะคะ โดยทุกเว็บนะคะควรจะมีการใส่โค้ดเพื่อที่จะนำมาในการวิเคราะห์เว็บไซต์นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของปลั๊กอิน ตัว SEO Doctor กันนะคะ ตัวปลั๊กอิน SEO Doctor นะคะ เราสามารถที่จะค้นหาได้จากส่วนเสริมหรือส่วนขยายของตัวเบราว์เซอร์ Firefox นะคะ ซึ่งอันนี้เราติดตั้งไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปธงให้นะคะ ในแต่ละหน้าเวลาเราคลิกเข้าไปหน้าบทความนั้นๆ หรือว่าในหน้าเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเมื่อเราคลิกรูปธงนะคะ มันก็จะแสดงเป็น tool ด้านล่างขึ้นมาให้เรานะคะ มันก็จะวิเคราะห์ว่าในแต่ละหน้า เรามีในส่วนของ Onpage ครบ ตามที่ SEO Doctor ระบุหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆตัวนี้มันถือว่ายังไม่ได้ครบขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นการเช็คในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เหมือนในหน้านี้เราจะได้คะแนน Onpage เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้มันจะบอกเป็นสกอร์ให้เรานะคะ ว่าเราได้ คะแนนของค่า Onpage เท่าไหร่นะคะ อันนี้ได้เป็น 99% นะคะ ถ้าอันไหนที่ ตัว SEO Doctor เช็คแล้วไม่มีปัญหาถูกต้องตามเกณฑ์นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวให้ แต่อันไหนที่ เราควรจะต้องปรับปรุงหรือแก้ไขนะคะ หรืออาจจะไม่แก้ไขก็ได้ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นสีเหลืองข้างหน้านะคะ ด้านล่างมันก็จะมีคำอธิบายว่า เราต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรนะคะ มันอันไหนที่ถูกต้องแล้วมันก็จะขึ้นบอกนะคะ เหมือนอันนี้เราใส่คำอธิบายรูปภาพครบนะคะ มีครบทุกภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนเราในหน้าหนึ่งเรามีรูปภาพ7ภาพใช่ไหมคะ แล้วเราไม่ได้ใส่ไป1ภาพ มันก็จะแจ้งเตือนว่าเราขาดไป1รูปภาพนะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ ตัว SEO Doctor ก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะ ลองใช้งานนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ที่ตัวเบราว์เซอร์ของ Firefox นะคะ เหมาะกับคนที่ ทำ SEO แล้วอยากที่จะเช็คว่าในแต่ละหน้าเนี่ยเราใช้ในส่วนของ SEO Onpage ครบหรือเปล่านะคะ